ไปดูที่เชียงใหม่นะคะ เมื่อวานนี้ภาพรวมผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรือนจำกลางค่ะสถานการณ์ยังน่ากังวลอยู่ เพราะว่าเรือนจำกลางเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เราจะไปติดตามกับคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดมาจากเชียงใหม่ค่ะ คุณโกวิทคะ
โดยเมื่อวานนี้นะครับที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีผู้ติดเชื้อ 173 คน ขณะที่กองบิน 41 นะครับก็มีการแถลงข่าวร่วมถึงเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับ ที่กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมกันแถลงผลปฏิบัติการนำระบบ Bubble Seed มาใช้ที่โรงพยาบาลสนามเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันว่าตอนนี้ภายในเรือนจำกลางเชียงใหม่มีความปลอดภัยนะครับสามารถควบคุมได้และก็ผู้ป่วยนะครับมีภูมิคุ้มกันหมู่ครับ
ที่เรือนจำกลางเนี่ย มีภูมิคุ้มกันหมู่ถึงประมาณ95%นะครับ ก็หมายความว่าจะไม่มีการระบาดในเรือนจำกลางอีกแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีผู้ป่วยที่ ยังรอระยะเวลาในการรักษาหายอยู่ประมาณ200กว่าคนซึ่งก็อยู่ในโรงพยาบาลสนาม หลังจากที่ รายสุดท้ายครบ14วัน ก็จะไม่มีผู้ป่วยหลงเหลืออยู่อีกแล้วนะครับก็ถือว่า พื้นที่เรือนจำกลางเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย
ส่วนภาพรวมจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 ภายในเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้ระบบ Bubble and Seed นะครับเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อจำนวน 173 คนส่งผลให้ผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มเป็น 4,170 คนยอดผู้ที่รักษาหายสะสมอยู่ที่ 3,768 คนส่วนยอดผู้ที่ตรวจไม่พบนะครับมีจำนวนสะสมอยู่ที่ 254 คนนะครับ ส่วนผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาลสนามนะครับมีจำนวน 269 คนในตอนนี้แล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลภายนอกอีก 6 คนครับ ส่วนสถานการณ์โควิด -19 ภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้นะครับพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเพียง 1 คนนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมเป็นจำนวน 4,083 คนรักษาหายแล้ว 3,957 คนแล้วก็ยังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจำนวน 102 คนนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ไม่พบผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มทำให้จังหวัดเชียงใหม่นะครับมียอดสะสมผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 24 คนครับ ขณะที่แผนการฉีดวัคซีนจากการสำรวจของจังหวัดพบว่ามีความต้องการวัคซีนกว่า 600,000 คนนะครับแล้วก็พร้อมความร่วมมือกับท้องถิ่นหากมีการเปิดช่องนะครับให้ท้องถิ่นจัดซื้อวัคซีนได้ครับ
ทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหลายนะครับถือว่าเป็นเครือข่ายในการที่ต้องมาสนับสนุนทางจังหวัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้พูดกันอยู่แล้วนะครับสิ่งใดที่ทำได้เราจะทำโดยเร็วนะครับเพื่อให้พี่น้องได้รับความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังการนำเชื้อเข้ามาจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับจึงขอฝากให้ประชาชนช่วยกันตรวจสอบผู้ที่จะเดินทางเข้ามาจังหวัด ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดที่ฉบับที่ 61/2564 อย่างเคร่งครัดนะครับคือต้องสแกน CM ชนะแล้วก็บันทึกข้อมูลในช่วงที่เข้ามาพร้อมกับรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่แล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องกักตัวภายใน 14 วันนะครับ แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่เองนะครับก็จะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่นะครับในการจองวัคซีนซึ่งก็จะมีการแถลงในส่วนของรายละเอียดแล้วก็ความคืบหน้าในขั้นตอนการจองแล้วก็การลงพื้นที่ของทางอสม.เองในการที่จะให้ข้อมูลกับชาวเชียงใหม่เพื่อให้ฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดซึ่งเชียงใหม่เองมีอย่างที่ย้ำทุกครั้งนะครับมีจำนวนประชากร 1,700,000 คนหากจะมีภูมิคุ้มกันหมู่ 70% ต้องฉีดให้ได้ถึง 1,200,000 คนครับ
ค่ะขอบคุณคุณโกวิทค่ะก่อน